นี้นะครับเป็นกระจกฝาท้ายพวกกระจกบานเปลือยนะฮะ เวลาเราวัดเนี่ยนะฮะ เราก็จะวัด ความสูงกัน ความสูงเราก็จะวัดตรงนี้นะฮะ ครับแล้วก็ เราก็จะวัดยาวล่างนะฮะยาวล่างเราก็จะวัดจากมุมนี้ มาถึงมุมนี้ อันนี้ก็จะได้ประมาณ141เซนนะฮะ140อ๋อไม่ใช่142นะฮะขอโทษที ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะวัดตรงด้านมุมนะฮะ ต้องมีคนจับคนหนึ่ง ด้านนี้พอถึงมาตรงนี้เนี่ย อันนี้ถ้าแยกมุมก็จะได้ประมาณ137เซนนะฮะ แล้วก็วัดยาวบน ยาวด้านบนนะฮะ ก็จะได้อยู่ประมาณ113เซนนะครับ แต่ว่า ถ้าวัดมาเนี่ยบางทีอาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่า ด้วยที่ว่า เรากระจกมันแตกไปแล้วเนี่ยนะ พอกระจกมันแตกไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่รู้ขนาดที่มันแท้จริงเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราจะหาความแตกต่างของกระจกแต่ละคันได้เนี่ยเราอาจจะต้องวัดจาก รูบานพับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะเจาะรูเนี่ยค่อนข้างจะต่างกันนะฮะอย่างรุ่นนี้เนี่ยเราจะวัดระหว่างรูบานพับเนี่ย ตัวนี้จะได้66เซน ถ้าเป็น66เซนปุ๊บเนี่ย เราก็จะหาความแตกต่างได้ โดยพิจารณาจาก ระหว่างรูด้านในแล้วก็ความสูงความกว้างก็จะเห็นความชัดเจนของมันอีกทีนึงได้เลยนะฮะ ครับผม นะ
ยัดยาวล่าง วัดยาว ยาวบน เอ้ยทะแยงมุม ทะแยงมุม ก็ วัด ยาวบน วัดอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็
วัดระหว่างรูบานพับจะมีรูในรูด้านในกับรูด้านในแบบนี้นะคะ
ระหว่างรู
ดูด้านนี้นะ รูด้านใน วัดรูด้านในกับรูด้านใน ระหว่างรูด้านในกับรูด้านในนะคะ วิธีวัด จะได้ ตรงรุ่น
แล้วก็สูง
สูงเท่าไหร่
54
ระหว่างรูในเท่าไหร่นะพี่บีเมื่อกี้ รูในกับรูใน
มองไม่เห็น
เอาจุดกึ่งกลาง
60มั้ง
60
เอาจุดกึ่งกลางมันเอาเส้นผ่าศูนย์กลาง
โอเคถ่ายให้
60
โอเคเนี่ย รูในกับรูในวัดเท่านี้ค่ะ รับรองได้ตรงรุ่นแน่นอนถ้าวัดแบบเนี้ย
เอาไม่ต้องมีไล่ฝ้านะ